เป็นที่พูดถึงอย่างมากนะครับสำหรับสาวพิการโรคกระดูกพรุนอย่างน้ำอบทองหลังจากที่เธอออกมาไลฟ์สดผ่านช่องทาง TikTok ครับเพื่อหารายได้ ซึ่งการหารายได้ของเธอนะครับก็ได้จากคนที่มาเข้าชม และก็ส่งของขวัญให้กับเธอ เพื่อแลกกับการเต้นการกระโดดตบ หรือแม้กระทั่งการเปิดคอมเมนต์ให้คนเข้ามาด่าล่าสุดครับรองประธานมูลนิธิวินวินและทุกฝ่ายร่วมกันประชุมหารือเกี่ยวกับกรณีของนางสาวอบทองหรือน้ำอายุ 28 ปี ผู้พิการโรคกระดูกพรุนว่ามีพฤติกรรมใช้ร่างกายที่พิการเต้นแลกของขวัญเพื่อรับเงินจากการไลฟ์สดบนโซเชียลบางครั้งมีการนำลูกชายอายุ1ขวบ11 เดือนมาไลฟ์สดเพื่อหารายได้หรือไม่ทั้งที่เคยทำข้อตกลงกับหน่วยงานภาครัฐเอาไว้ว่าจะไม่กลับมาทำพฤติกรรมลักษณะดังกล่าวอีกโดยประชาชนแสดงความกังวลใจเกี่ยวกับลักษณะของการไลฟ์สดอยากให้เปลี่ยนวิธีจากการเต้นเป็นแบบอื่นเพราะสภาพร่างกายไม่พร้อมอีกทั้งการเต้นแลกของขวัญรับเงินอาจเข้าข่ายการขอทานทางออนไลน์หรือไม่หากเป็นไปได้อยากให้เปลี่ยนวิธีการไลฟ์สดเป็นอย่างอื่นที่สร้างสรรค์กว่านี้จากการหารือร่วมกันในที่ประชุมเบื้องต้นฝ่ายปกครองได้มีการดำเนินการตรวจหาสารเสพติดของนางสาวอบทองและนายเล็กผู้เป็นสามีปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดส่วนเจ้าหน้าที่พม.จังหวัดสกลนครมีการดำเนินการว่ากล่าวตักเตือนให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพร้อมทั้งให้หน่วยงานในพื้นที่ติดตามดูแลเกี่ยวกับการเลี้ยงดูเด็กและเยี่ยมบ้านเป็นระยะส่วนเรื่องเกี่ยวกับการนำพาไปฝึกอาชีพนั้นต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าตัวก่อนถึงจะดำเนินการได้นางสาวอบทองเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่เคยเห็นมุมมองของตนว่าถูกกระทำอย่างไรที่ผ่านมาตนถูกบูลลี่ด่าทอบนโลกออนไลน์มาโดยตลอดจึงอยากขอความเป็นธรรมตรงนี้ยินดีที่จะหยุดคอนเทนต์ไลฟ์สดเต้นและเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ง่ายๆโดยที่ไม่เจ็บตัวเราซึ่งตนมองว่าคอนเทนต์เต้นแลกรับของรางวัลเน็ตไอดอลหลายคนก็ทำกันถ้าจะผิดก็ผิดเหมือนกันหมดเพราะคนที่ส่งของขวัญเขาก็อยากให้กำลังใจเราส่วนเรื่องมีคนเสนอให้ตนไปฝึกอาชีพกับหน่วยงานของภาครัฐขอปฏิเสธไม่ไปเพราะหากจะทำอาชีพอะไรก็สามารถศึกษาจากช่องทางออนไลน์ได้ด้วยตนเองคุณหยกผู้หวังดีและเคยเป็นผู้ดูแลนางสาวอบทองเปิดเผยว่าสำหรับวันนี้มีความเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพร่างกายของนางสาวอบทองเพราะเดิมทีมีสภาพร่างกายไม่แข็งแรงแต่มีพฤติกรรมไลฟ์สดเต้นกระโดดตบวิดพื้นหากเกิดอุบัติเหตุพลัดพลั้งล้มขึ้นมาใครจะดูแลลูกชายซึ่งมีอายุเพียง1ขวบ11 เดือนตนในฐานะที่เคยดูแล และส่งของใช้เกี่ยวกับเด็กมาให้รู้สึกไม่สบายใจจึงเดินทางมาพร้อมกับมูลนิธิวินวินให้ช่วยตรวจสอบและดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อตักเตือนให้เขาหยุดการกระทำดังกล่าวส่วนตัวต่อจากนี้ไปขอหยุดการช่วยเหลือครอบครัวนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ภาครัฐมาดำเนินการตามขั้นตอนที่ได้มีการตกลงไว้ในที่ประชุมขณะที่นายดลชนกบุญโยธยานรองประธานมูลนิธิวินวินกล่าวว่าวันนี้มูลนิธิวินวินได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่านางสาวอบทองมีพฤติกรรมการกระทำลักษณะเต้นแลกของขวัญมองว่าเหมือนขอทานออนไลน์จึงเข้าดำเนินการร่วมกันกับเจ้าหน้าที่พม.จังหวัดสกลนครโดยนายดลชนกกล่าวต่อนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีของสังคมเนื่องจากคนพิการออกมาทำพฤติกรรมที่ไม่น่าชื่นชมใช้ร่างกายตัวเองกระโดดตบวิดพื้นทำไมไม่ลองเปลี่ยนวิธีการไลฟ์สดเป็นอย่างอื่นเช่นวาดรูปถักไหมพรมซึ่งจะมีภาพลักษณ์ที่ดูดีและเหมาะสมมากกว่านี้เบื้องต้นมีความเห็นว่าลักษณะดังกล่าวอาจเข้าข่ายทางข้อกฎหมายพรบขอทานซึ่งก็ถ้าเข้าข่ายก็จะดำเนินการในข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไป